สวัสดีครับคืนนี้ก็พบกับผมสองสมคุรีป่าหนูนะครับทุกคนคืนนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับผมก็ได้มากับพี่เด่นนะครับ
สวัสดีครับจากช่องคนแบกเป้ครับ
ครับผมแล้วผมก็ได้มากับพี่รถนะครับ
สวัสดีครับพบกับผม รถคนกระป่านะครับ
ครับทุกคนซึ่งบ้านร้างนี้ผมก็เคยมาแล้วนะครับทุกคน เอ่อซึ่งวันนี้พี่รถก็ไม่เคยมานะครับรถคนกับป่าก็ไม่เคยมานะครับ ส่วนผมกับพี่เด่นก็เคยมาแล้วนะครับผม เราจะพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจริงหรือไม่จริงแต่จากที่ผมกับพี่เด่นมาเนี่ยก็ ได้ยินเสียงแบบ ไม่ใช่คนโยนนะครับทุกคนได้ยินเสียงจริงๆนะครับทุกคนโอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันเลยนะครับไปพี่เด่นไป
โอเคครับผม
พี่รถพี่รถไป
ทุกคนครับบรรยากาศเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับทุกคน
ทุกคนตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาแล้วนะครับผม
เพราะว่า
พี่เด่นก็จะนำหน้าไปนะครับ
เราไม่ได้เคยมาเฮ้ย
นี่พี่เด่นพี่เด่น
เฮ้ยประตูเปิดเองเว้ย
พี่เด่น
เฮ้ย
เฮ้ยพี่เด่น พี่รถเสียงอะไรอะพี่เด่นเสียงอะไร
เด่น ผมคิดว่า
รถเสียงอะไร
เอาเงี้ยเด่น
เอาก็มาที่ตามมา
เราคิดว่าเราจะเข้าเข้าไป
รถตามมา
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไร
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เสียงอะไรครับ เสียงอะไรวะ
เนี่ยไหวปะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ถอยพี่รถถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนพี่เด่น พี่เด่นถอยก่อน
อ้าว
พี่เด่นเสียงอะไรอะ
เนี่ย
ทำไม
พี่
ทำอะไรอะ
เข้ามามา ส่งข้างล่างมา ทุกคนข้างล่างตอนนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับทุกคน
โอ้ยตอนนี้ก็ไม่มี
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยพี่เด่น
เฮ้ย
เสียงของตามเคยอะไป
ตอนนี้ เสียงล้างนะครับ
เออเตียงล้างลงออกมา
พี่รถออกมา
เสียงมาจากไหนวะ
พี่เด่นมันก็เสียงเหมือนกับมาห้องนั้นนะเนี่ย
ห้องน้ำไหน
มาทาง
เนี่ยห้องห้องตรงนั้นอะ
ไม่รู้ละ เสียงไม่อยู่ไหนวะ
ทุกคนตอนนี้ไฟฉายผมก็เริ่มจะไม่สว่างแล้วนะครับทุกคน จากที่ผมมาผมก็ได้ชาร์จแบตเต็มร้อยนะครับ
เหมือนกับว่าอะไรมีคนโยนอะไรหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย รถ
เฮ้ย มาจากไหนวะ
พี่เด่นเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงตรงนี้นะ
ได้ยินเสียงป่ะ
แล้วก็เปลี่ยนมาฝั่งนี้
ตกใจหมด
เข้าไปดูตรงนั้นนะ
ตกลงมันเป็นเสียงอะไรกันแน่ครับเฮีย
ไม่รู้เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยเสียงจากหลัง หลังคาครับ เอาเมื่อกี้มันเสียงจากในห้องไม่ใช่เหรอครับ
อืม
เมื่อกี้เสียง
เมื่อกี้มันเป็นเสียงจากในห้อง
เราไปดู
ไปไป
เราไปดูในห้องปะ
ไป
ไปดูในห้องกัน
ไปครับ อะไรวะ
พี่เด่น
อะไรวะเนี่ย
เขาได้ยินเสียงตรงนี้นะ
อาจจะเป็นอาจอาจจะเป็นอัน
อันนี้ร่วงหรือเปล่า
ฟ้านี่ล้มป่ะครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้
อาจจะเป็นฟ้าล้มครับผม
ก้อนหินนี่เป็นเลอะเลย
พี่เด่นตอนที่เราเคยมาเนี่ยก้อนหินนี้
หรือร่วงลงมาจากหลังคาแล้วก็หลังคามันรั่วนะครับ
น่าจะใช่
ตอนที่ผมกับพี่เด่นกับพี่แทนกับพี่เต้เคยมาพิสูจน์นะทุกคน ซึ่งก้อนหินนี้ก็จะไม่อยู่ตรงนี้นะครับ
ใช่
ซึ่ง
ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ตอนที่ผม
ใช่ไหม
อ๋อ
กับ เอ่อ
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงเสียงเสียง
เฮ้ยเฮ้ย
รองเท้าผม
เฮ้ย
รองเท้าผม
อะไรอ่ะ จะรู้ว่าข้างนอกข้างใน
ผมว่าข้างนอกครับ ข้างนอก ข้างนอกหรือข้างในเมื่อกี้เราออกมาจากข้างในไม่ใช่เหรอพี่
ฟังฟังก่อนฟังก่อนได้ปะ
เออ
ฟังก่อนแป๊บนึง ปิดไฟก่อน
ปิดไฟเหรอ
เออปิดไฟปิดไฟ
เดี๋ยวเราปิดไฟก่อนนะ
ปิดไฟปิดไฟก่อน
ครับผม
เฮ้ย
พี่เด่นพี่เด่นเปิดไฟ
เฮ้ย
พี่เด่นเสียงไหล
นี่มาจากไหนนะ
ไม่รู้ข้างนอก
ข้างนอกใช่ไหม
ข้างนอก
เฮ้ย ใครวะ
พี่เด่นเสียงเหมือนกับ เออเราเคยมาถ่ายคลิปนะ พี่เด่น
คนหรือเปล่าวะ คนแกล้งหรือเปล่า
ไม่รู้ แต่ผมดูก็เหมือนกับ เขาจะหลอกเรานะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เด่นฟังก่อน ปิดไฟก่อนได้ปะ
ลองปิดไฟดูดิ
ผมอยาก ผมอยากจะพิสูจน์แบบ
อีกรอบหนึ่ง นั่งลงนั่งลงนั่งลง
อยากจะพิสูจน์แบบว่าจริงๆนะพี่เด่นไปปิดไฟก่อน
นั่งลงนั่งลงนั่งลง เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยพี่เด่น
ตกลงมันเสียงจากข้างในกับข้างนอกพี่
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้เสียงมั่วเลยพี่ ทุกคนตอนนี้พี่รถก็
นั่งนั่งนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนปิดไฟปิดไฟแล้วนั่งลง
โอเคโอเคโอเคปิดไฟก่อน
ดูดิ เงียบแล้ววะ ลองดูก่อนนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอา
พี่เด่นพี่เด่น
นุ่นเลยใช่ป่ะ
เสียงเสียงนู้น
ฝั่งนี้เลยใช่ไหม เฮ้ยตามมา
ที่
ตามมาจะหลบทำไมล่ะบอกให้ตามมา
โอ้ตกใจดิพี่เด่น
ตามตามเลยพี่
ตามมา เสียงมาจากไหนวะ
เมื่อกี้เสียงเสียงจากตรงนี้นะพี่เด่นเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยที่เราเคยมาดูด้วยกันอะตรงปลาเนี่ย
ไหน
เนี่ย
เฮ้ย
พี่เด่นพี่เด่นใจเย็น
เฮ้ย
พี่เด่น เฮ้ย อะไรนะพี่เด่น
ไหน เฮ้ย
อะไรเฮ้ยพี่เด่น
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
มึงโอ้โหมึงก็จะดันกูทำไมเล่า
โอ้โห กลัว
นี่กู
พี่เด่น
หาอยู่ด้วยเนี่ย เอ้า
พี่เด่นเรากลับกันปะ
มีขวด ขวดเบียร์ด้วยนะ
พี่เด่นเรากลับกันปะผมกลัวมันหมดละ
ผมก็ว่างั้นเลยพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งสติดิ
ผมว่า
เฮ้ย
พี่เด่น
พี่ เราว่าเรากลับกันดีกว่าพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นๆใจเย็น
พี่เด่น
เรากลับกันดีกว่า
ๆมึงจะกอดกูทำไมเล่ามึงสองคนเนี่ยโอ้โห
กลัว
กลับดีกว่ามั้งพี่
พี่เด่นกลับปะ
มีขวดเบียร์ด้วยอ่ะ ที่มาไม้นี่หรือเปล่าวะมาแกล้งหรือเปล่าวะ
ไม่รู้ พี่เด่นกลับปะ
เรากลับกันดีกว่า
มึง
พี่เด่น
เฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น
ผมมาในห้องต้องมี
ห้องในห้อง
เราต้องเจอคนอ่ะผมว่าต้องเจอคน
เฮ้ย มาดูดิ
ไปดู
แล้วจะมึงจะกดโอ้โหมึงต้องตัวไป
กลัว
ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ
พี่เด่นเข้าไปก่อนเดี๋ยวตามไปข้ามไปเลย
เอา
โอ้โหจะ
พี่เด่นข้ามไปก่อน
จับกูทำไมเนี่ย
พี่รถ ข้ามไปก่อน
เร็ว
พี่สม
พี่เด่นกลับกันดีกว่ามั้ง
เฮ้ย
พี่เด่นพี่เด่น
เฮ้ยมันอยู่นี่
ทุกคน ตอนนี้ผมก็กลัวไปหมดแล้วนะครับทุกคน
มันอยู่นี่แล้วบอกว่าวะ รู้ว่าเสียงมันมาจากไหนวะ
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
ตอนโอ้ พี่เด่นกลับกันดีปะ หรือว่าจะนอนปะ พี่รถผมกลัวหมดแล้วนะ
ผมก็กลัว
เสียงมาจากไหนวะ
ทุกคนตอนนี้ซึ่งพี่รถก็ ไม่เคยมานะครับ ผมเคยมาแต่ว่าครั้งนี้มันหนักกว่าเดิม
เฮ้ย เฮ้ย
ผมว่าเรากลับกันดีกว่าพี่ ผมว่าเรากลับกันดีกว่า นะ
พี่เด่นพี่เด่นพี่เด่น
เฮ้ย กูมาหามึงอะ อยู่ไหนอะ
อย่า อย่า
พี่เด่น
อย่า
พี่เด่น
เรากลับกันดีกว่าพี่ ไป
ฮะ
ไปดีกว่าเนี่ย
เดี๋ยวตามมา
มาทำไมมาทำไมเขาบอก
มึงพูดอะไรวะ
ผมดีว่ามาทำไม
ผมว่า
เฮ้ย
เฮ้ยพี่เด่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปดูวะไปดูวะ
ไม่มาจากไหนวะ
พี่เด่นเมื่อกี้ก็เสียงมาจากบ้านนี้นะ ทุกคนตอนนี้ไฟก็ผมก็
เสียงไม่มาจากไหนวะ
ไม่ชัดแล้วนะครับทุกคนไม่สว่างแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็เสียงมาจากนี่นะพี่เด่น
ไหน
เสียงมาจากห้อง
เฮ้ย ประตูเหรอ
ไม่รู้
ทำไมไม่เห็นประตูสั่นวะ
ประตูก็ไม่ พี่เด่นกลับวะ
อ้าวเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
ไปเปิด
เฮ้ย
พี่เด่นไปเปิดดูก่อนไป
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
พี่เด่น กลับมา
เฮ้ย
โอ้ย พี่เด่นกลับมา ผมกลัวหมดแล้วเนี่ย
มึงไปดูดิไป
ไม่เอา
มึงไป กูบอกให้มึงไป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  มีเปล่ามึงเห็นอะไรไหม
ไม่เห็นพี่เด่นไม่มี
ฮะ
ไม่มี
ไม่เห็นเหรอ เอ้าแล้ว ประตูมันปิดได้ไงวะ
ไม่รู้
เฮ้ย
พี่เด่น
เฮ้ย
เสียงห้องนั้นป่ะ
เสียงห้องไหนวะ
ห้องนั้น พี่เด่นกลับมา
นั่นไปดูห้องนู้นไป เฮ้ย เฮ้ยเร็วๆมึงโอ้โห หาว่ะมาดูเร็วๆ
พี่เด่น พี่เด่นเรากลับก่อนป่ะ
มึงชวนกูกลับอย่างเดียวเลยอ่ะ
ผมกลัวแล้ว
ไม่เห็นมีอะไรวะ
เฮ้ยใจเย็น
เป็นไรกันวะ
กลัว
เอ้า
เฮ้ย
เฮ้ยรู้ว่าเสียงแม่งเหนื่อยชิบหายเลย
พี่เด่น ผมว่าไม่ปกติแล้วนะ รู้สึกว่ามาห้องนี้เสียงห้องนู้นห้องนู้นเสียงห้องนี้นะ เฮ้ยพี่เด่น
มึงเป็นอะไรเนี่ยโอ้โห
ทุกคน ตอนนี้เราก็ ไม่เห็นอะไรนะครับทุกคน พี่เด่น พี่เด่นเราก็นอนปะ
เฮ้ย
พี่เด่น
ครับ
ไม่มีอะไรเลย โอเคเดี๋ยว ลองปิดไฟอีกรอบนึงนะ
โอเคครับ
ถ้าไม่ได้ยินเสียงเนี่ยเราก็จะไปผูกเปลกันแล้ว
นอนปะ
โอเคครับผม
โอเค
เบาๆหน่อยนะ เบาๆหน่อยนะ ได้ยินเสียงไหม
ผมไม่ได้ยินอะไรเลยพี่
ได้ยินไหม
ไม่ได้ยินนะ
ไม่ได้ยินเลยครับ
ทำไมเสียงมันเงียบวะ คนมาแกล้งหรือเปล่าวะ
ผมได้ยินแต่เสียงกบ
เสียงจิ้งหรีดเลไลนะ
ครับผม
พี่เดินผูกเบรกันด้วยว่า
เดี๋ยว ฟังอีกรอบหนึ่งนะ คนมาแกล้งเราหรือเปล่าวะ มันแกล้งไวมากเลยนั่นแหละ
ผมว่า ไม่น่าใช่อะพี่เปลี่ยนห้องไว้อะ
เดี๋ยวฟังก่อน โอเคเดี๋ยวจะเปิดไฟแล้วนะ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะ ไปผูกเหล็กกันเลยนะ หวังว่าคงไม่ ได้ยินเสียงแล้วนะเสียงเมื่อกี้เนี่ยทุกคน ได้ยินชัดเจนแล้วใช่ไหม
ครับผม
ตรงนี้ก็จะเป็นต้นทรายนะ
ใช่
ต้นทราย เขาเลยตำนานเขาบอกกันว่าต้นทรายเนี่ยถ้าอยู่ในบ้านเนี่ย
โอ้
มันจะไม่ดีนะครับ
อ๋อ
ถ้าเราค้นได้ค้นไปเลยนะครับแต่ถ้า เราค้นไม่ ผูกเปลนอนกันเลยนะครับ ทุกคน ก็ผูกเปลนอนตรงนี้เลย เช่นเคยนะครับผมก็จะผูกเปลตรงนี้นะครับ ส่วนสองคนนี้ก็จะน่าจะนู่นแหละนะ
ผมก็ผูกไปตามตามเคยนะครับทุกคน เออซึ่งพี่รถเนี่ยเขาก็จะกล้านอนคนเดียวหรือเปล่าไม่รู้นะครับทุกคนแต่ถ้าไม่กล้านอนคนเดียวก็จะผูกเปลสองชั้นเหมือนกับที่ผมกับพี่เต้ได้มานอนด้วยนะครับทุกคน
ตรงนี้เลยนะโอเค
สองชั้นป่ะพี่เต้
ครับผม
สองชั้นป่ะ
โอเคเรามาผูกเปลกันเลยนะครับ
ครับผม
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ขอผูกเปลกันเลยนะครับทุกคนพี่เต้ผูกเปลป่ะ
ครับผม
โอเคครับผม
มา
พี่รถมาผูกเปล
ครับ
ก็นอนนู่นเลย
ผมนอนแล้วไม่ไหวแล้ว
ได้แล้ววะ ง่วงนอนวะ
ผมก็ง่วงนอนแล้วพี่
เสียงมันดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก ว่าเป็นเสียงคนมาแกล้งหรือเปล่าวะ
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมกับพี่เด่นก็ได้ผูกเปเสร็จแล้วนะครับผม ส่วนพี่รถก็จะนอนตรงนั้นนะครับทุกคน เออพี่รถก็จะนอนบนเปไม่ค่อยถนัดนะครับทุกคน ไปไหนมาไหนพี่รถก็จะนอนบนพื้นไม่ก็จะภาษาไทยผมก็เรียกไม่เป็นนะครับแต่ถ้าภาษากะเหรี่ยงก็จะเชพื้นด้านนอนนะครับทุกคน ซึ่งเขาก็จะนอนบนเปก็เขาจะเมื่อยหลังนะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็กลัวมาก โอเคนะครับทุกคน ในค่ำคืนนี้ถ้ามีอะไร ผมก็จะอัปเดตให้คนดูนะครับ ซึ่งคืนนี้ผมก็กลัวมากแล้วนะครับทุกคน ส่วนพี่เด่นก็จะนอนตรงนั้นนะครับทุกคนเดี๋ยวผมให้ทุกคนดูนะครับ พี่เด่นก็จะผูกเปตามเคยนะครับทุกคน คืนนี้พี่เต้ก็ไม่ได้มากับผมนะครับทุกคน ผมได้มากับพี่เด่นกับพี่รถสองคนนะครับทุกคนสามคนนะครับ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวผมก็ขอตัวนอนก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าคืนนี้มีอะไรผมก็จะอัปเดตให้ทุกคนดูนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับทุกคน คืนนี้ถ้ามีอะไรเดี๋ยวผมก็จะอัปเดตให้ทุกคนดูนะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวผมก็ขอตัวนอนก่อนนะครับ โอเคนะครับทุกคน
สวัสดีครับ สวัสดีพี่เพื่อนทุกคนเลยนะครับผม วันนี้ก็พบกับผม เช้าวันใหม่แล้วนะครับทุกคน วันนี้ก็เช้าแล้วนะครับ ผมก็เพิ่งตื่นนะครับ ส่วนเรื่องเมื่อคืนก็ก็ได้ยินเหมือนเดิมนะครับ ทุกคนที่ผมกับพี่เด่นเคยมาพิสูจน์นะครับ เหมือนเดิมครับ ครั้งนี้เรามาผมรู้สึกว่าน่ากลัวกว่าครั้งที่แล้วอีกแล้วนะครับ ทุกคน ส่วนพี่รถก็จะกลับตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ ทุกคน เพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่กล้านอนกับพวกผมนะครับ เขาบอกเขากลัวนะครับ เขาน่าจะวิ่งกลับประมาณสักตีสามนะครับ ทุกคนตีสามกว่านะครับ โอเคนะครับ ทุกคน คลิปนี้ผมกับพี่เด่นก็ได้มานอนสองคนเองนะครับ ทุกคนในบ้านหลังนี้นะครับ คลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ทุกคน ถ้าใครชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย